ถ้าสอนยากที่สุดมีสี่ประเภท ท่านทั้งหลายอย่าโกรธอาตมานะอาตมาด้วย หนึ่งคือพระ สอนยากที่สุดที่นี่มาอบรมที่นี่อุปชาเจ้าคุณเยอะเขาเหรอ ชาวบ้านเขาได้ยินทั่วจนไม่ออกเสียงนี่เสียงนี่ไม่ออก หลวงพ่ออบรมพระมันถึงเรียกบ่อยแน่ๆชาวบ้านรู้เลยเลยได้ตำราชาวบ้าน ถ้าเรียกบ่อยต้องอบรมพระ อ๋อเหรอนิมนต์เจ้าค่ะพระเดชพระคุณวิทยากรมาคอยแล้วเจ้าคุณ ธรรมนิเทศมาคอยแล้วนิมนต์หน่อยสะพายย่ามเดินไม่รู้ไม่ชี้ เดินไม่รู้ไม่ชี้แถมนกเราหนีไปหมดเลยแต่ก่อนนี้นกที่วัดนี้เยอะหมดประชุมพระก็นั่นนกหนีหมดเลย นกบอกเฮ้ยพระวัดเราไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนเว้ย นกมันพูดกัน เอ๊ะพระวัดเราไม่เหมือนเมื่อก่อนเว้ยไอ้ตัวหนึ่งมันเป็นตัวมีฉลาดเฮ้ย ข้าดูแล้วไม่ใช่พระวัดนี้เว้ย นี่นกนกนี่นกเอี้ยงนะนี่หนีไปหมดแล้วหนีไปอยู่จังหวัดแพร่หมดแล้ว นี่เรื่องจริง นี่แค่ข้อเท็จจริงนี่ จับวิจัยประเมินผลได้ ประเมินผลได้ ออกมาอย่างนี้ประเมินดีนะ เลยก็องค์หนึ่งอ่ะเดินบอกนิมนต์ที่ครับเขามาไม่เป็นไรแล้วถือกันเองนี่ ถือกันเอง วิทยากรก็พวกเราไม่เป็นไรวิทยากรก็พวกเราก็อธิบดีโยมวิเชียรที่เรียกพวกเราไม่เป็นไรครูของเราเองเมื่อไหร่ก็หลาย นี่สิไอ้ตรงนี้สิไอ้ตรงนี้สิไอ้ตรงนี้ พูดเล่นและจริงด้วย